ความกระวนกระวาย วันหนึ่งในช่วงเวลาของการพักเที่ยง ฉันรู้สึกกระวนกระวายใจหลายเรื่องขณะที่นั่งอยู่ในรถที่จอดอยู่ใต้ร่มไม้ จู่ๆก็มีนกโรบินตัวหนึ่ง มันได้คาบตัวหนอนอ้วนห้อยต่องแต่งบินมาเกาะใกล้กับประตูรถแล้วก็มองมาที่ฉัน นกตัวนั้นทำให้ฉันระลึกถึงพระดำรัสของพระเยซูจากพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบหกซึ่งพระองค์ได้ตรัสว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตน จงดูนกในอากาศมันมิได้หว่านมิได้เกี่ยวมิได้สัมสมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของท่านทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือ เมื่อหลายปีก่อนมีบทความหนึ่งในนิตยสาร Focal Points ของวิทยาลัยพระคริสตธรรมเดนเวอร์ ซึ่งพอลบอเดนได้ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่คนช่างวิตกกังวลไว้ว่า ด้วยการเขียนรายการความกังวล โดยเขียนสิ่งที่คุณกังวลออกมาไม่ว่าจะเป็นรายจ่าย การงานลูกหลานสุขภาพอนาคต ให้เปลี่ยนข้อกังวล มาเป็นหัวข้ออธิษฐานขอพระเจ้ากระทำในสถานการณ์ที่คุณวิตกอยู่ อธิษฐานเผื่อความต้องการนั้นๆอย่างเจาะจงและก็พึ่งพาในพระองค์ ให้เปลี่ยนหัวข้ออธิษฐาน มาเป็นข้อที่จะต้องปฏิบัติ หากคุณมีความรู้และเข้าใจว่าควรทำบางสิ่งบางอย่างกับความกังวลเหล่านั้น ก็ขอให้ทำเมื่อเราเปลี่ยนความกังวล ให้เป็นคำอธิษฐานและการปฏิบัติแล้ว บอเดน ได้กล่าวว่า ความวิตกกังวลที่ทำให้เราขยับเขยื้อนไม่ได้จะถูกแทนที่ด้วยความใส่ใจที่เรามีต่อภาระหน้าที่ในชีวิต
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อประนามพระ พระ เจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไป ใน ทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์